สบายดีป่าลุงทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำนำโชค มื้อนี้แม่ใหญ่จื้นกำลังสิ ผ่าไม้
สบายดีพี่น้องแม่ยายจื้นบ่มีเวียกเห็ดดอก สิพาไม้เห็ดกงเห็ดควาย
สบายดีป่าลุง
จับซอยแม่แน่ละ โอ้ยอันน่ะผากแม่ยายจื้นฮักกี่ดอก
นั่นนี่
สบายดีพี่น้องมาสิพาแม่ มาสิพาปิดเนี่ยไรบอกมา
ว่าสิเห็ดกล้วยเห็ดกงโอ้ยแม่ยังกิน
โอ้โหเราว่าเสียดยังพี่น้องแต่สิพาให้
เพาะขึ้นบ่เรื่องแม่ยังเลย ไปเย็นน้ำให้แม่กินนะกี้กี้ กระเพาะขึ้นบ่เรื่องแม่ยังเด้ เออ เออเอาอีกสิ่งหนึ่ง เอาผ้าเอาไม้เอาไม้ลูกเอ้ย
อืม เอาขี้กล้วยออกแต่หัว เอาขี้กล้วยออกแต่หัวแหละ
ประหมดเอากี่กล้วยมาใส่
ส่วนมักผมอันชนี่ป่าว่าอยู่คือขี้คู่
เออแม่ว่ามันสิผ่ายากมันบ่ได้ยากปานใดเนาะ
อืมขาผ่าทั้งกกแห้งบกบย้ะ
โอ นี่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 ตัวนั้นบ่ผ่ากะยา เอาเอาตัวนี้มันได้
เอาสามเปียงเนาะหรือสี่
น้ำเพียงแม่สิเฮ็ดกง กงอันใส่ผายนี่เฮ็ดสี่ก็ได้เฮ็ดสี่อันลูกเอ้ยเฮ็ดเครื่องโลดนี่มันได้สี่ที่ อืม โอ้ก็แม่นผ้าเฮ็ดนี่ครับทุกขั้นผ้ายาวก็สิยากอยู่ได้ลูกเอ้ย
กับบ่ยากว่าอะไร
บ่
แม่น
ไปผ้าขาวเนาะ
พอเขาผ่าเขาผ่ายาวๆเดี๋ยวเขาผ่าไว้ชั้นได้ชั้นหนึ่งก็แบบเป็นว่านหนึ่งเขาก็เหยียบเอาหลดเหยียบจีบเอาหลด
บ่
นั่นแหละ เคยผ่าเห็ดรั่วเห็ดหยังนะ
บ่
ผ่าปริญญานะ
เอาอันนี้เฮ็ดหัว
แม่นนะ
ไปตัดไม้เฮ็ดหัวหน้าหั่นได้
แม่นแม่น
โอ
ตัดเอาละขั้วแล้วก็ตัดเอาไม้ไผ่เลยไปเห็ดเท้ามัน
้ โอ้มันก็ง่ายแล้วแต่ว่าหามไม้ก็เฮ็ดนี่
อืม
อืม
ไม่ไผ่อยู่ดงก็คือเขาเอามาเลยยาวๆไปซั่นแหละ
ป้าด เขาบ่ได้หายบ่
บอชะลายก็ไปเอาอัน เขาไปเอาเขาก็ไปเอาอยู่สวนพอเชียว
เออ
บ่อนที่ว่าเคยไปเฮ็ดไม้เฮ็ดหยังเพิ่นหั้นแหละ เพิ่นว่าเพิ่นอยากคันอยากได้มาเอาโลด เพราะมันมีหลายกอเป็นสิบกอพู้นเรียงอยู่
ตายเอาก้อนหนึ่งกับบ่เบิดเนาะ
โอ้ย กอหนึ่งก็บ่แม่นสิอันนั้น เป็นเท่าไรลำ ด้วยจะฮอดร้อยลำบ่รู้จัก
เก้าโอ้คุณบ่
มันอยู่ในดงหันยาวได้ลำมีแต่ลำมันใหญ่แบบเขาเอามาแหละ หาลำน้อยนี่บ่อยากมีลำน้อยแบบเฮา
บาดเฮ็ดหัวน่ะเฮ็ดจังห้าว
สามสี่ สี่ห้าวครับ
อันนี้บ่อยู่หัวได้หาเผาน้ำได้หันเนาะ
แม่นแหละ เราต้องเผานำ คันเราบ่เผานำนี่โอ้ยยาก ย้านมันมาหามแบบมันหม่นมันหยังเข้าไปโอ้ยงัวหม่นดีคือจัง
อืม
ต้องใส่ข้าวที่ถี่แบบให้มันล้มหัวมันเลยนะ ล้มหัวมันคือมันสิบุเขาเลย
ไผจะสิเป็นคนเผาหน้าบ่ะ
แต่ถ้าแม่คุ้มน้องๆร้านนั่นแหละ
ไปเผาคนหนึ่งก็ได้
แม่นแม่น เดี๋ยวลางหากก็ เพจเดี๋ยวลงไปจอบก็ได้เพราะว่ามันหลายเจ้าเด้นาถง
โอ้ไปมาไปกะไหลเลยเนาะ
แบบ ธงใหญ่เลยนะเห็ดกว้างๆอันเห็ดหัวหน้าไผหน้ามันอ้อมอ้อมเบิดมัน เห็ดเข้ากัน เห็ดหัวเห็ดเข้ากันเห็ดคือเฮือนเฮานี่เห็ดไปต่อเชือนก็เจ้า
อืม นั่งสิ สิไปเบิ่งอยู่ว่ามันงามจักหน่อยแม่ใหญ่จื้นไปเบิ่งอยู่
เจ้าก็เห็ดต่อไปอีก <laughs>
อืม
หากคันเฮ็ดแบบซั้นเราก็บ่ได้เฮ็ดเราก็บ่ได้ยุ่งยากหลายเด้อคันเฮ็ดหลายหลายคน
เออแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
ใส่อยู่หากบ่ใส่บ่ได้ใส่หลายปานใดดอก
ห้องพื้นอยู่
หือบ่ได้ฮ้องแหละ
คือบ่ห้อง
หาใส่แต่บาดมันขึ้นมาเขียวๆแล้วก็ใส่โลดเทื่อเดียว้
โอ ยได้บ่ห้องพื้นอยู่เลย
ว่าฝุ่นมันก็มีอยู่น้ำท่วมน้ำหยังมันเป็นฝุ่นอยู่แล้วเด้ ตอนขึ้นมาทำอิฐมันก็งามแหละเป็นจนมันถึงมัน เป็นสูงๆพู้นแหละ
จังใส่หาได้
จั่งใส่
โอ้
มันเบิดฝุ่นเบิดหยัง เฮ็ดแนวใดบัด
สิได้เอารถไถมาเอาสร้างได้นี่เนาะ
เออแล้วหากก็สิเอารถไถให้เพิ่นมา พอเฮ็ดนาแล้วแล้วก็สิเอามา
ได้แก่สร้างใหม่เนาะ
<laughs> พักเบิ่ง
เอารถจักรมาซ่อนเอาไผเอามันบ่ได้บ่ลูกเอ้ย
ก็ดีคือกันมันก็จั่งไวดี
มันจังบ่
พังเบิ่งคันว่าอันน่ะก็สิพาเพิ่นขี่รถจักรมาก็มี
แม่น้องกิ๊กขั้นหนึ่ง ซันนี่ขั้นหนึ่งนางหนัดขั้นหนึ่ง
ได้อยู่ดอก
สร้าง มีแต่ซันนี่กับนางหนัดก็ได้ของสร้างสามคน
ขี่รถจักรมาก็ได้ แม่นๆพอน้องบิวก็ขี่กับเราก็ได้
อืม พอน้องบิ้วขี่กับซันนี่
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นแฮ่งเชียร์อยู่เพิ่นว่า เชียร์ได้เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นมักอัน อันชะนีชะนีอัน
เออ บ่ทันได้ถามซะนี่กับพ่อน้องบิวกับท่านได้ถาม
บ่แบบว่าแบบว่าเบิ่งมันก็เข้าชะตาดีเพิ่นว่าเพิ่นเลยก็เพิ่นก็เลยอืมมักเพิ่นว่า
โอ้ อืม
เพิ่นเข้าชะตาเพิ่นว่า
สิเฮ็ดได้พี่น้องมาอยู่เฮือนเดียวกันบ่
เพิ่นถึกชะตา
ผู้หนึ่งเมื่ออยู่พุ่นผู้หนึ่งอยู่พี่เนาะ ยามหน้าก็มาอยู่นำกันบ่
เฮ็ดอะไรนี่เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นอะไรนี่
เฮ็ดสิเปเปแม่สิเฮ็ดกงเบิ่งสิไปเบิ่งอันกงเก่ามันนะหั่นน่ะเล้าหน้าหน้าหน้ามันหา
เบิ่งเอามาเพิ่นดูสิ เอามาเพิ่นดูสิ
แม่เอาไว้เขาเอาไปแต่บ่ที่แม่ล่ะ แม่ยายจื้นไปตากล้องเองเด้อพี่น้อง จักเห็นแม่ยายจื้นหรือบ่ดอกมันก็ได้ แม่จื้นก็สิเฮ็ดกงเฮ็ดไม้นี่
ป้าสิเฮ็ดเฮ็ดหยังยายนั่นน่ะ
เฮ็ดกงต่ำหูกนี่แล
โอ้
ว
้ ยายสิเฮ็ดกงตำหูก
ไหน
เฮ็ดกับลูกเขยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดกับลูกเขยเพิ่นจักสิเฮ็ดอิหยังดอกอู้ยายนี่ก็ได้
นี่เด้นี่เด้นี่เด้แม่แม่เฮ็ดจังซี่นะลูกเอ้ย
เออ เอ
นี่นี่นี่
อ
นี่อันนี้เฮ็ดไม้อันนี้นี่นี่
เห็นแบบสี่จักอันป่ะนี่
ไม้ เฮ็ดแบบนี้นั่น สี่อันเฮ็ดแบบนี้นะสี่อัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแปลงผ้าก่อนจักหน่อย
เฮ็ดเปๆนี่นี่ นี่ก็เฮ็ดอันนี้นะอันนึงนี่
เออเห็ดไปสี่เห็ดทางนี้กับทางนี้แล้วก็เน่งเชือกนี่บ่
เออมันบ่ เออมันบ่มีไม้ก็ว่าแม่
เน่งเชือกมาใส่ทางนี้แล้วก็เน่งเชือกมาใส่ทางนี้
เอ อ
แล้วก็เอาหมุนเอาผายฮะบ่
เออ
เออ เคยเห็นอยู่
ตัวนี้นั่นเห็ดหำเห็ดอันนั้นมัน <laughs> เออเห็ดล้ำมันนี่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  นี่เห็ดล้ำมันนั่น ถ้าจะว่าพื้นแล้วเข้าห้องวัด กง แม่กสิถากอันนี้มัน
อืม
ทั้งละผ้าแม่คือทางไหน ทางผ้าก่อนซอยกัน นี่แม่สิเฮ็ดนะมัน โอ้ยพระก็บ่ได้ยอมสอนทานไปซัง
ป้าโดนหนึ่งขอไปนานนะ
จัก บ่เห็น ไปใช้กะมักคือหยังเนี่ยนะก็ได้ พระก็โอ้ย เฮ็ดไปเปนั่นน่ะได้แม่ละสิมาซี่เอาไปสิมาซี่
อ่า
ผูกกับคนแล้วล่ะยังบ่มีกงมีเกง ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ใกล้จะฮอดปีใหม่เลย <laughs> เห็นบ่ตายถึงแต่ปีใหม่เลย
ปีใหม่บ่เสือนะ สบายดีปีใหม่
เสียอันเอื่อยมาฝากพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิอ่านเบิ่ง
<laughs> เมียจึงจะ
ย่างยอม โดย ก็ได้ ขอให้
เอื้อย
จักเป็นหยัง
เอื้อยเอ็น ไป หลวงพระบางแล้วเพิ่นเอามาเพิ่นเอามาฝาก <laughs>
โอ้ยผักเอาเลยลูกเอ้ย ละลายแล้วบ่ โอ้ยเห็ดกงกับประท่านได้แล้วพี่น้องสบายดี ขอ ขอหยังแหละ ขอให้เบิ่งแม่ยายจื้นต่อไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่สบายดี ทุกท่าน
ไปดีพี่น้อง
ไป